ทนายไพศาลเปิดปมเงินประกัน 1.2 ล้านเชื่อเหตุจูงใจ พร ลงมือ แม่และน้องของนายใหม่ได้เดินทางเข้าพบ ทนายไพศาล เรืองฤทธิ์เมื่อวานนี้เพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับทรัพย์สินของนายใหม่ที่นางสาวพรจะได้รับ ท็อป News รายงานครอบครัวรับไม่ได้กับพฤติกรรมของนางสาวพรและไม่ต้องการให้ได้รับเงินในส่วนนี้โดยเงินประกันสังคมเงินประกันชีวิตและเงินจากบริษัทโดยแม่และนางสาวพรต้องได้คนละครึ่งรวมถึงกำลังตรวจสอบบัญชีเงินของนายใหม่ด้วย ทนายไพศาลตั้งข้อสงสัยเงินประกันที่ใหม่ทำไว้ 1.2 ล้านบาท โดยแม่กับพรจะได้เท่านั้น ขณะที่น้องสาวนายใหม่เผยว่าตอนนี้ทรัพย์สินที่เป็นชื่อของพี่ชายไม่ต้องการให้นางสาวพรได้ไปถึงนางสาวจะไม่มีส่วนกับเหตุอุ้มฆ่าแต่ก็ถือว่าเป็นต้นเหตุทั้งหมดเพราะยิ่งขุดก็ยิ่งเจอเรื่องราวและผู้ชายอีกหลายคน ทนายความตั้งข้อสงสัยเรื่องเงินประกันที่ใหม่ทำไว้ 1.2 ล้านบาท โดยแม่กับพรจะได้รับผลประโยชน์คนละ 600,000 บาทซึ่งเรื่องประกันนี้นางสาวพรรู้ก่อนที่ช่างกิจจะฆ่าใหม่เพียง1 เดือนเท่านั้นสันนิษฐานว่าอาจเป็นแรงจูงใจเป็นการก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดหรือไม่โดยจะคล้ายว่าพรเป็นผู้ใช้หรือยืมมือกิจก่อเหตุเพราะนางสาวพรเล็งเห็นผลว่าหากใหม่เสียชีวิตนางสาวพรจะได้เงินประกันส่วนนี้หลังจากนางสาวพรรู้เรื่องประกันมีการรีบติดต่อมาที่น้องสาวและแม่ให้เซ็นจัดการมรดกทันทีหลังเกิดเหตุและอยู่ในช่วงวันสวดพระอภิธรรมด้วย เมื่อถามว่าจะสามารถเอาผิดนางสาวพรได้หรือไม่ ทนายไพศาลเผยว่ากำลังหาช่องที่เชื่อมโยงไปถึงนางสาวพรไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันที่ให้ทำทันทีโดยไม่สนใจเรื่องงานศพมองว่าอาจเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์หรือไม่และมองว่านางสาวพรอาจเข้าข่ายม.84 คือเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดหรือไหว้วานให้ผู้อื่นทำซึ่งต้องไปพิสูจน์กันที่เจตนา และสงสัยที่นางสาวพรบอกว่าออกไปตามหาใหม่โดยถ่ายรูปไว้ตนมองว่าเป็นการสร้างพยานหลักฐานแสดงถิ่นที่อยู่ว่าไม่เกี่ยวข้องและเรื่องที่นางสาวพรจำเวลาตื่นมาเข้าห้องน้ำได้คือ 22:06 น.เหมือนเป็นการเตรียมการมารวมถึงเวลาการเข้าออกงานของใหม่ว่าช่างกิจรู้ได้อย่างไรแสดงว่าต้องมีคนในคือนางสาวพรบอก ซึ่งหากถามช่างกิจแล้วพบว่ารู้ว่าจากนางสาวพรจะถือว่านางสาวพรมีความผิดแล้วและมีเรื่องคีย์การ์ดที่บังเอิญหายไปอีก นอกจากนี้กรณีมีผู้ร่วมขบวนการอีก4คนโดย3คนถูกชวนไปธุระแต่1คนที่ตั้งข้อสงสัยคือโอ๊ตว่าหลังเฉี่ยวชนแล้วอุ้มขึ้นรถแล้วช่างกิจให้ไปขับรถของใหม่แสดงว่ามีการเตรียมการมาแล้วส่วนเรื่องการมัดมือและเท้าทนายเชื่อว่าไม่ได้ทำคนเดียวอย่างแน่นอนสุดท้ายต้องเอาคำถามและหลักฐานทั้งหมดไปให้กิจดูในเรือนจำแล้วถามว่าใช่หรือไม่หากพฤติการไม่สอดคล้องก็จะสามารถเอาผิดนางสาวพร ได้